อืม
ค่ะยังอยู่กับเกาะกระแสโลกนะคะในช่วงสุดท้ายค่ะพูดถึงเฟอร์นิเจอร์จากวัสดุรีไซเคิลเนี่ย
ครับ
นับวันยิ่งได้รับความนิยมค่ะและที่สหรัฐอเมริกาก็มีบริษัทหนึ่งค่ะเกิดไอเดียสร้างสรรค์เลยนำเอาชิ้นส่วนของเครื่องบินโบราณอะไรเก่าๆเนี่ยรวบรวมมาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์เขาบอกว่าเป็นเหมือนผลงานศิลปะที่หลายคนให้ความสนใจนะคะแล้วก็ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าแม้จะราคาแพงด้วยสวยงามแค่ไหนเดี๋ยวไปชมกันค่ะ
อืม อืมครับ
ที่เห็นอยู่นี้แหละค่ะไม่ใช่โรงเก็บเครื่องบินที่ไหนค่ะแต่ว่าเป็นสตูดิโอขนาดใหญ่นะคะของบริษัทที่มีชื่อว่า Moto Art ในรัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐอเมริกาค่ะที่เขาจะเก็บเอาชิ้นส่วนต่างๆของเครื่องบินโบราณเนี่ยเพื่อที่จะนำมาประดิษฐ์เป็นเฟอร์นิเจอร์สุดสร้างสรรค์นั่นเองค่ะโดยที่คุณโดโนแวนเฟลค่ะเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งบริษัทนี้นะคะบอกว่าเฟอร์นิเจอร์ประเภทนี้เนี่ยไม่ได้แตกต่างจากผลงานศิลปะเลยเพราะว่าทีมงานค่ะจะต้องใช้ความชำนาญในการออกแบบอีกทั้งการนำเอาชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยคือต้องใช้ความประณีตมากๆเลยนำมาต่อนำมาขัดสีกว่าจะได้รูปร่างที่ต้องการ
ครับ อืม อืม ครับ
ซึ่งเฟอร์นิเจอร์หลายชิ้นค่ะใช้เวลาทำเนี่ยถึงห้าร้อยชั่วโมงเลยกว่าจะสมบูรณ์แบบนี้อย่างเช่นบาร์เตียงนอนหรือว่าโต๊ะทำงานขนาดใหญ่ค่ะซึ่งแต่ละชิ้นค่ะก็จะมีเอกลักษณ์แตกต่างออกไปเนื่องจากว่าวัสดุที่เขาเอามาทำเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าหาเครื่องบินลำไหนได้ก็เลยมีความแตกต่างกันนั่นเอง
อืม อืม ครับ ครับ
ซึ่งความพิเศษนี้เองค่ะต้องบอกว่ากลายเป็นจุดเด่นนะที่ทำให้ลูกค้าที่มีฐานะมั่งคั่งเนี่ยเข้ามาเลือกซื้อไม่ขาดสายเลยแม้ว่าหลายคนค่ะต้องต่อคิวรอเป็นเวลานานก็ตามอย่างลูกค้ารายหนึ่งค่ะที่ตัดสินใจซื้อโซฟาแล้วก็โต๊ะที่ทำจากปีกเครื่องบินไปเนี่ยเขาบอกว่า
อืมครับ อื้อฮือครับ
ตั้งใจจะเอาไปตั้งไว้ที่ทำงานเพราะเชื่อว่านี่จะเป็นเฟอร์นิเจอร์เป็นศิลปะที่บ่งบอกถึงรสนิยมของเขาได้อย่างดีเลยแต่ว่าปัญหาเดียวของบริษัทนี้ค่ะก็คือว่าการหาชิ้นส่วนของเครื่องบินโบราณเนี่ยนับวันยิ่งยากขึ้นเรื่อยๆด้วยเพราะว่าจำนวนก็มีน้อยลงอีกทั้งค่ะรัฐบาลของสหรัฐเนี่ยก็ควบคุมเรื่องของการซื้อขายเครื่องบินแบบนี้กันมากขึ้นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นไหนของเขานะคะที่ทำมาจากวัสดุหายากราคาก็เลยสูงขึ้นไปเรื่อยๆค่ะมีการเปิดเผยนะคะบอกว่าราคาเฟอร์นิเจอร์ชิ้นหนึ่งเนี่ยเริ่มต้นที่
อืม อืมครับ อื้อฮือครับ
สองแสน บาทค่ะ
อื้อฮือถือว่าเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่ราคาเอาการอยู่เหมือนกันนะครับจริง
อืม อือฮึ ค่ะ
ๆ ของพวกนี้เนี่ยมันมีการออกแบบที่สวยงามเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วนะครับ
อือฮึ
ใส่ไอเดียเข้าไปอีก อีกนิดหนึ่ง อย่างคุณคนนี้เนี่ยก็สามารถขายได้เป็นของราคาแพง
ค่ะ อืม
ๆ แล้วนะครับอืม
ใช่แล้วค่ะก็เป็นไอเดียสำหรับผู้ประกอบการนะคะแต่ว่า สองแสน แม่แพงจริงๆแล้วเขาบอกว่านี้เป็นแค่ราคาเบื้องต้นด้วยคือถ้าชิ้นไหนหายากอันนั้นพุ่งขึ้นไปเกือบครึ่งล้านแบบนั้นเลยค่ะ
อื้อฮือครับ อื้อฮือ อืม อื้อฮือ ถูกกว่า สองแสน ไม่มีว่างั้นเถอะ
ไม่มีแล้วค่ะ
อื้อฮือเอาละครับ มาต่อกันที่เรื่องต่อไปนะครับ เชื่อว่าหลายท่านเนี่ยคงจะเคยประสบปัญหา นอนไม่หลับกันมาบ้างล่ะนะครับ
อืม
ตอนนี้รายการเกาะกระแสโลกนะครับจะนำเสนออุปกรณ์ไฮเทคชิ้นใหม่นะครับเพื่อช่วยในการให้ผู้คนเนี่ยสามารถนอนหลับได้อย่างสบายขึ้นนะครับอุปกรณ์ที่ว่านี้ก็คือสายรัดศีรษะนั่นเอง
ค่ะ อา ค่ะ
สายรัดนี้นอกจากจะทำให้หลับสบายแล้วนะครับ ยังสามารถควบคุมความฝันได้ด้วย อยากจะฝันถึงใครหรือว่าอยากจะฝันอะไรนะครับทำได้หมด
อ๋อ อือฮึ
แล้วที่สำคัญครับสุดยอดที่สุดก็คือ
ค่ะ
เวลาฝันเนี่ยคุณสามารถบันทึกความฝันนั้นได้อีกต่างหากโอ้โหแจ๋วจริงๆนะครับ
อืม ค่ะ
จะเป็นยังไงนั้นไปติดตามกันเลยครับ ครับสายรัดศีรษะอัจฉริยะนะครับเขามีชื่อว่า The Aurora Headband นะครับเป็นอุปกรณ์ล่าสุดเลยนะครับของบริษัท iWinks หรือว่าที่สะกดว่า I แล้วก็ Winks ที่แปลว่ากระพริบนั่นเองนะครับที่นักประดิษฐ์ใช้เวลานานเลยในการพัฒนาจนประสบความสำเร็จในที่สุด
ค่ะ
ซึ่งประโยชน์ของสายรัดศีรษะรุ่นใหม่นี้นะครับก็คือช่วยแก้ปัญหาการนอนไม่หลับเนี่ยได้เป็นอย่างดีเลย
อืม ค่ะ
นอกจากจะช่วยให้นอนหลับได้ง่ายขึ้นแล้วนะครับสายรัดศีรษะยังช่วยให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถฝันในเรื่องที่ต้องการได้โดยอุปกรณ์ตัวนี้จะส่งคลื่นผ่านทางหน้าผากไปยังสมองนะครับเพื่อให้ผู้ใช้เนี่ยเกิดจินตนาการแล้วก็ฝันถึงเรื่องที่ให้ความสุขแล้วก็อย่างที่ตัวเองเนี่ยต้องการได้ด้วยนะครับผู้ที่พัฒนานะครับเชื่อว่าผู้ที่ใช้เนี่ยจะสามารถนอนหลับฝันดีแล้วก็ฝันเกี่ยวกับเรื่องที่ตัวเองต้องการด้วยนะครับก็จะช่วยให้การนอนหลับเนี่ยเป็นไปได้อย่างราบรื่น
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
อีกทั้งยังตื่นขึ้นมาพร้อมกับรอยยิ้มได้อีกด้วยและในอนาคตนะครับทางบริษัท iWinks นี้ตั้งใจจะพัฒนาโปรแกรมที่ช่วยให้ผู้ใช้สามารถแชร์ความฝันของตัวเองผ่านเครือข่ายสังคมออนไลน์เพิ่มเติมได้อีกด้วยต่างหาก
อืม <chuckles> ไฮโซมากเลยนะคะ
ครับในระหว่างการใช้งานนะครับพูดถึงเรื่องไอ้เจ้าสายรัดศีรษะเนี่ยก็จะเปล่งแสงพร้อมกับมีเสียงคลอไปเบาๆด้วยนะครับซึ่งผู้ผลิตบอกว่าปัจจัยเหล่านี้ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อการนอนหลับแต่อย่างใดนะครับแต่เมื่อผู้ใช้เริ่มฝันเนี่ยอุปกรณ์ก็จะทำการบันทึกเรื่องราวทั้งหมดไว้นะครับแล้วก็เก็บไว้บนสมาร์ทโฟนของเจ้าของด้วยแล้วตอนนี้สายรัดศีรษะอัจฉริยะ
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ
The Aurora Headband นี้วางจำหน่ายแล้วนะครับในประเทศสหรัฐอเมริการาคานั้นไม่แพงมาก
อือฮึ
สามพัน กว่าบาทแค่นั้นเองโดยสามารถเชื่อมโยงข้อมูลกับแอปพลิเคชันในคอมพิวเตอร์รวมถึงสมาร์ทโฟนนะครับทั้งในระบบปฏิบัติการ Android และก็ iOS ด้วย
อื้อฮือค่ะก็เป็นนวัตกรรมใหม่นะคะในการนอนคราวนี้อยากฝันเรื่องอะไรแค่บันทึกเอาไว้ให้เขาส่งคลื่นสมองไป
สุดยอด ครับ
แหมน่าจะฝันดีกันทุกคืนเลยล่ะค่ะ
อืมครับ โอ้สุดยอดเลยนะครับผมซื้อแน่ๆเลยเพราะว่าผม
อืม
อยากจะฝันถึงใครบางคนอยู่เหมือนกัน
ได้หมดเลยนะคะ
<laughs> ใช่ครับเอาละครับนี่ก็คือทั้งหมดของเกาะกระแสโลกวันนี้นะครับเราจะลากันไปด้วย การสร้างวิกฤตเป็นโอกาสดีกว่าว่าว่าอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
คือมีชายหนุ่มชาวอังกฤษ สาม คนเนี่ยแถวบ้านเขาซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของประเทศนะครับเกิดน้ำท่วมใหญ่มานานแล้ว
อืม
ก็เบื่อนะครับ ไม่รู้จะทำอะไร สาม คนนี้ก็เลยเกิดไอเดียมาเล่น wakeboard กันดีกว่าบนถนนเลยที่มีแต่น้ำนะครับ
อา ค่ะ
ก็สนุกสนานกันไป เดี๋ยวไปชมภาพกันนะครับ
ค่ะอ่ะ และนี่ก็คือเกาะกระแสโลกทั้งหมดในวันนี้ค่ะ ท่านผู้ชมติดตามรายการได้ทุกวันนะคะ จันทร์ถึงศุกร์ สิบสี่นาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ รีรันช่วงกลางคืน ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาที แล้วก็รับชมย้อนหลังได้ค่ะ ในเว็บไซต์ YouTube Search คำว่าเกาะกระแสโลก Media News หรือว่าจะเข้าไปในแฟนเพจของเราค่ะ Facebook เกาะกระแสโลก Media News Channel เข้าไปกดไลค์ค่ะ แล้วก็ติดตามชมรายการย้อนหลังได้รวมถึงพูดคุยกับเราได้เต็มที่ด้วยค่ะ วันนี้ดิฉันชื่นจิตคุณอิทธิเดชและทีมงานทุกคนขอบพระคุณในการติดตาม แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ